คิวของกู
เอ็กฟอร์สแหละ จั่ว โอ้ สองใบ
สองใบ
โอ้เกือบตาย ไม่เป็นไร อืม อันนี้กูใช่ไหม
ใช่
แวบ จั่ว ไลท์ จั่วเปิดห้า ไม่มีผ่านเลย
จั่ว ไลท์สกิลร่างจั่ว วิกทิว
คือแบบ
สกิลบน
เกิน เมื่อเกิน
ลงโทเค็นได้หนึ่งใบแค่นั้นเอง ไม่อยากแห่เยอะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนตายเร็ว
แห่เลยก็ได้
โซบาส นี่ดีกว่า คอแพนโทเค็นไม่เกินหนึ่งใบลงช่องการยูนิตนั้นและยูนิตนี้ได้รับห้าพัน บวกห้าพัน แปด นี้สิบสามสามตีแวน
เข้าเลย
ดรอพลังข้างจั่ว
เข้าเลย
ผ่าน
จัว แน่ ไลท์ สกิลเคาน์เตอร์บาร์ ค้นหาการ์ดเกรดสอง แล้วก็ลงช่องเรีย ตัวอะไรดีวะ ตัวอะไรดีวะ เอานี้แล้วกัน ชื่ออะไร อากาเนะ
อากาเนะ
ไม่ต้องตัดนะ สกิลอากาเนะ เคาน์เตอร์บาร์ เสิร์ชปอนเก่า คอ
เฮ้ยแดมคว่ำหมด
<laughs> ในแดมหมดแล้ว ตัดเลย
ขำว่าที่แม่งมึงเปิดได้ออไหมไอ้โคตรทาน
สกิล มันลงมาโซชาร์จหนึ่ง <laughs> โอเค ไม่มีแล้ว ถ้าตัวนี้ แดมความหมด มีเกรดสองบูทได้ ตีสองหมื่น
เข้าเลย
ได้ คิพลังข้าง
อาชาเป็นที่หนึ่งอาชาเป็นที่สองไม่น่าพูดคำว่าใบเลย
แปด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด คีย์เดียว
มันก็ต้องปล่อยอยู่ดี
ผ่านเทิร์น
ไหล
ไม่ค่อยแม่น
ถ้ามีชื่อเหมือนบวกห้าพันนี่เขาจะบาร์หนึ่งเรียกโทเค็นสองใบ เรียกดีป่าวะ อืมเขาก็จะบายไปแล้วเรียกเลยแล้วกัน ทิง ทิง
เอ้ย
ไว้ตีข้าง เห็นชื่อมีชื่อเหมือนเหมือนแวนไม่มีว่ะหมื่นห้าตีแวน
เข้าเลย กูว่าได้
ปล่อยเลยเหรอวะ
เออกูว่าได้กูได้เลยอะ ไม่มี
อ๋อ ตีข้างแล้วกัน
ไอ้โฮเมีย
สิบสามตีแวนบังคับกันเนี่ยเดี๋ยวมันเขาหงายสองใบนะ
กัน จัว ขึ้น ไลท์ อัศวินล่องนภา ออไม้ วอสทู สกิลแวนออโตบาร์หนึ่งโซบาร์หนึ่ง
ชุบหนึ่ง
ชุบหนึ่ง
แล้วก็ในเด็กหนึ่งมา
ชุบหนึ่งแล้วก็เด็กหนึ่ง
เฮ้ยตัวอะไรวะ
แต่บาร์กูหมดไงไม่ได้ใช้
ถ้ามียูนิตห้าใบบวกหมื่นหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ สกิลมันลงมาใช้ก่อนเลยอย่าเพิ่งตัดโซบาร์หนึ่ง เอาเกรดสองเอ้ยใช้โซบาร์แทนคาโตบาร์ได้ถ้าไม่ไม่ไม่มีแรมไง
อืม
คอ อืมตัดเลย
เหมือนจะตายว่ะเรื่องนี้
คอ เพราะว่ามีออไม้เอาไม้อยู่ในโซเกรดสองจะยืนเป็นสองคิติคอล บวกห้าพัน คิวบวกอีกห้าพัน
แต่ว่าเรียบวกหมื่นใช่ป่ะตัวละหมื่น
ใช่
power อะ power บวกหมื่น
เออ power บวกหมื่นหลอนเลยวะเนี่ย เอาไม้ตีก่อนดีกว่า ตีสามสิบสาม
แม่งกาดยากชิบหายเลย ที่เหลือแม่งสี่หมื่นหมดเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
อันนี้คุยชิวสองหมื่นเป็นสามสิบ สี่สิบห้าสองได
ปีสิบห้าสองได อืม คีพลังแวน <laughs> สี่หมื่น
แรงชี้หายเลย ขยี้พลังแวน
เฮ้ยได้มาแบกแดมอันหนึ่ง อันนี้ตีสี่หมื่นเหมือนกันนะ
แต่ก็ต้อง พี จี อยู่ดี
โอเค ผ่านเลย ผมมีสิทธิ์ตายได้นะ
ไม่จริง <laughs> ไม่จริง อาชา ขอถู
เอ้ยแข่งกันแล้วไอ้เหี้ย สมแล้ว
สกิลชามาลงเขาจะบานหนึ่ง เรียกโทเค็นสองตัว
ตัวเริ่ม
กูเรียกมาทับนะ
อ่า
สองตัวนี้แล้วตัวมันบวกหมื่น สกิลอาชา รีไทายเรียกาสามใบ ได้พูดดอกไม้หนึ่งใบ ลงไปนี้สกิลเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งโซบาร์ เปิดห้า คอหนึ่งใบ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าโอ้โหแย่แล้ว ถ้าคอชื่อเหมือนได้จั่วเหลือเชื่อเลย คอไปนี้ ถ้าขอชื่อเหมือนได้จั่วหนึ่งใบไม่ไม่มี
นะจะมี skill อะไรไหม
ไม่มีละ
เออตัด
เล่นผิดนะเนี่ย น่ารีบไม่เป็นไร ลงแค่นั้นแหละ บอกว่า ถ้ามีรายการบริการที่ไม่ใช่เกรดสามสูงกว่า unit ของคนทั้งหมดได้รับ boost แต่ว่าใบนี้แม่ง boost ไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนี่หว่าลงทำไมวะ
อาชาทูอาชาทรี
อาชาทู ไม่มีทำการ boost ถ้ามีรายการห้าใบมาก unit นี้บวกหมื่น
เยี่ย โซบาสไหม
โซบัสหนึ่ง
ต้องโซบาสด้วยอ๋อ
สองหมื่นสาม สามหมื่นสามสี่หมื่นหนึ่ง
หมื่นห้าอันนี้สองแปด สิบหมื่น สามแปดเท่าไหร่นะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง อันนี้ สามแปดสิบ สี่แปด สิบอีกตัวหนึ่งห้าแปด
สองได้ใช่ปะ
สองได้ใช่
แวน
แย่แล้วเหี้ย กูแย่แล้ว
ทุกอย่างที่แวนการ์ด ทุกอย่างที่แวนการ์ด
โอ้ ขี้โม้เกิน ฮิวพลังแวนแต่ฮิวไม่ได้ฮิวพลังแวนฮิวได้แล้ว
แม่งหักลบหมดเลยนี่หว่า
ยิง ว้าเหี้ย
แวนบวกไปสามหมื่นเนาะ
กูก็บวกไปสามหมื่นเอ้ยสองหมื่นไอ้เหี้ยเกือบตายสัตว์
ทีเดียวตีก่อนดีกว่าให้เขากาดเล่น ตีเข้าหรือเปล่าวะเนี่ย
เข้าไหนอะกูยืนสามสาม
ยี่ ยี่สิบเอ็ด
โอเคไม่เข้าแล้ว
อันนี้สิบสามบวกสามหมื่นเท่าไหร่วะ
สิบสามบวกสามหมื่นสี่สิบสาม
สี่
เหี้ยการหมื่นห้า
สี่สิบสามสามขี
หมื่นห้า
ผ่าน
เหี้ยแม่งเกือบสู่ขีเลยเหี้ยเอ้ย รัว
นะเหลือเคาน์เตอร์บาร์ให้เล่นเยอะเลยเล่นให้หมดนะ
ได้อย่าท้าไอ้สัตว์ ไลท์น้องนภา วอทู นี่กูคอเอาไม้ล่างแรก สกิลแวนเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง โซบัสเถอะเฮีย เดี๋ยวชิบหาย คอ แล้วก็จากเด็กหนึ่งใบ อ่ะไปไวโอเลตหมดเลยไป
ลงมาเล่นหมดเลย
ตัดเลย สกิลเคาน์เตอร์บาร์ ถ้ามีเดียห้าใบบวกหมื่นสกิลเคาน์เตอร์บาร์บวกหมื่น บวกไปสองหมื่น หมดแล้วเยียบาร์กูไอ้สัตว์เนี่ยไม่ต้องเล่นนะนายสัตว์ อืม เอาไปเปิดก่อนเลย สามสิบสาม
เหมือนจะตายเลยวะ เอาไปสี่สิบสาม
เฮ้ยขี้สามหมื่นเหี้ย
สี่สิบสาม
อันนี้ได้หนึ่ง
ใจเดียว อืม
เท่าไหร่วะหมื่นห้า
สี่สิบสามห้าสิบแปด
เออห้าสิบแปด
มิดปะ
มีแล้ว
มิดแหละ
คีพลังเอาไม้
รู้แค่ว่าเอาไม้แม่งตีโคตรแรงในฝั่งนู้น
สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นสองคี
ข้างนู้นก็โคตรแรง ข้างนี้น่าจะเบากว่าข้างนี้ห้าพัน
ใช่น่าจะเบากว่า เพราะว่าอันนี้ข้างนี้ อ่า สิบสาม อันนี้บูท บูทสองหมื่น สองหมื่นก็ สามสิบสาม สามสิบสาม สี่สิบสาม บวกหมื่นห้า ห้าสิบแปดเบาข้างนี้สองพัน
อืม ปล่อยแล้ว ต้องได้สอง trigger ว่าถึงจะกันอยู่ สามสิบสามห้าโอ้เฮียตายอยู่ดี
อย่านะ
ตาย
อย่านะไอ้เหี้ย